ส่วนผมที่ใช้การ์ดจอของ Radeon เปิด RTX ไม่ได้
ต่ออ๋อถ้าเป็นคนละอันกันก็เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออะไรวะไม่เท่าเทียม
บาย มันเปิดได้เป็นบางเกมเว้ย
แต่เกมนี้เปิดได้นะเกมนี้จะเปิดได้แหละ NVIDIA แม่ง
ของพี่ใช้การ์ดจอตัวอะไรอะพี่3060อ๋อ
3060เล่นไหมครับ คอมระเบิดบึ้ม
บอกวิ่งวิ่งประมาณ30เฟรมบ้างเห็นบอกกดตัวอะไรเนี่ยตัวเจาะ
ก็ ต้องเปิด 2K บอก 4K บอกว่า
อืม
เครื่องกูยังได้เลยนะ80เฟรมอะแต่ว่าเปิด DLSS นะ
อืม
2060นะ
อันนี้คือมึงเปิดอะไรเปิด Minecraft กันใช่ไหม
ไม่พูดถึง Minecraft นะใช่ มันมี DLSS ด้วยนะต้องเปิด DLSS ด้วยจะแบบ boost frame
แหมทำเหมือนจะเล่นกันเลยอะ
ถูกูที่เปิด
คุยไม่เล่นในเหี้ย
You need to locate a bomb.
กูที่เปิดไม่ได้สักอย่างมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์เล่นเลยเว้ยใน Windows 10อ่ะมันแทบไม่มีเลยเว้ยมันส่วนใหญ่มีของ Java ใช่ป่ะ
เออมีแต่เซิร์ฟ แบบที่มันแบบ ของแม่งอะไอ้เหี้ย
Located a bomb.
เราไปเล่นของ Java ไม่ได้ Java เล่นของเราได้
มันก็เปิดเซิร์ฟเล่นกันดิ
เวอร์ชันแม่ง
ง่ายดิ
เวอร์ชันแม่งก็ห่างกันคนละโยชน์เลยเหี้ยห่างกันเป็นปีอ่ะ
พี่กิ๊บบอกว่าหลังๆว่าหลังๆ Windows ของ Windows Edition มีเยอะ
เราต้องไปหาดูอ่ะแต่คือ
เขาบอกอ๋อเขาบอกค่าเซิร์ฟถูกกว่า
10 seconds before insertion.
อ๋อ
ไปหาดูนะไปหาดูสู้ๆนะ
มันก็ universal กว่าไงมันเล่นในโทรศัพท์เล่นใน iPad อะไรได้ไง
Insertion in 5 seconds.
Performance ดี กว่า
Proceed to bomb's location and defuse it.
วันเด็ดวันเด็ด
แต่กูว่า Java มันก็ไอ้นี่กว่า เรียกอะไรอ่ะมันเป็นมิตรกับชาว PC มากกว่าสำหรับกูนะ ก็มันหลากหลายกว่าเนอะ
อืม
เอ้ากูเอา ไอ้เหี้ยเอา F 2000มา จะเอา MP7 มาไอ้สัตว์เอ้ย
ปืน ปืนดีปืนดี
เบอร์ดีนะ
ปืนดีปืนดี
ลองยิง
เมื่อก่อนมันเก่งเมื่อก่อนมันโกง
ตอนนี้ก็โกงอยู่นะถ้าเราก็เห็นว่าโกงอยู่
แม้จะโดนเนื้อกระสุนไปก็ไม่เป็นไรอะ
ยิงเฮียอะไรเดี๋ยวกูก็ยิงหัวให้
ไอ้ล่ะ
ไอ้เหี้ยสาวจ้า
วันดีตรงนั้นจ้า
ระวังฟรอดนะจ๊ะ
วาคิลี่ห้องน้ำ
ตาย
เออมันเจาะรูข้างหลังไว้นะ ถ้าเข้ามาข้างหน้าอย่าเข้านะ เข้าบนนี้ละ
ไอ้ตรงกำแพงแผ่นเรนฟอร์สอ๋อเดี๋ยวไปเจาะข้างล่างด้วยดีกว่า
อยู่ในห้องน้ำนะวาคิรี่อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อตอนนี้มันไอ้นี่ไว้นี่หว่า
ที่นี่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
เออในห้องน้ำเข้าเลย ไม่อัดไม่ทะลุนะ
ไม่รู้เหรอ
ลองดูดิ
ทะลุทะลุทะลุ
โอเค อยู่งี้ใช่ไหม
ก่อนอยู่ไหนวะ
ห้องน้ำกูตายแล้วตอนกูโดนห้องน้ำมาแหละห้องน้ำกับไอ้มันเจาะเอาไว้ ลงทางนี้อัดถูกแล้วลงไปเลย ชั้นสองโล่งไม่น่ามีคนมันอยู่ห้องน้ำกับไอ้ใน site เลยใน site ละ
นี่ลวงแล้ว
อ๋อกูทำอะไรวะเนี่ย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
กูโดนแซนด์วิชอ่ะ
สวย
กูเอ้าโล่มาอยู่เอ้ากูแปะไม่โดนโล่
กูโดนแซนด์วิชอ่ะเมื่อกี้
<laughs> กูใจนี่ไงกูใช้เทอร์ไมต์ชาร์จระเบิดไอ้ระเบิดโล่มันยังไงแต่แม่งไม่โดน
จุกไหมอะ
กูโดนแซนด์วิชอ่ะ
จุกไหม จุกไหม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 
ไอ้เหี้ยตอนแรกจะยิงวาคิรี่อะไรไอ้ข้างหลังไม่มีฟอสอีกตัวมันเจาะรูไว้
สองมองเหรอ
เห็นเขาบอกมีวิธีการพีคอีกแบบนึงคือแบบยิงกดไว้มันเราไม่ต้องขยับอะปล่อยให้มันศัตรูมาโดนหาเป้าเองอะ
เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่ายิงกด
ยิงอัดที่เดิมอะ
เออเดี๋ยวมันก็จะโดนเอง บางครั้งก็ไม่ได้อะเฮียเฮีย
Located
เออ
ใช้บ่อยเบิร์กระสุน
ก็ยิงเพื่อเปลี่ยน hover ยิงเพื่อย้ายที่อะไรอย่างงี้มันก็ได้แหละแต่ บางคนแม่งก็เก่งเกินไงเฮีย
อืม มันถ้าเกิด
ยิงมั่วๆสัตว์โดนสัตว์
ถ้าเกิดไอ้พวก ถ้าเกิดไอ้พวกที่มันชอบไปเนี่ยชอบเออเขาเรียกว่าไงอะชอบแบบวิ่งเข้ามาปาดเงี้ยเออมันส่วนใหญ่จะโดน
อืม
เฮ้ยมันมีคนตั้งโลแบบนั้นว่ะ
ต้องโล่เฉียงอะนะต้องโล่ขวางทางอะนะ
เออ เออ
กลัวฟิวมาไม่ต้องกลัว ว้า ไปไหนอะ
แต่เอ้ยเราก็มีคารีอยู่ว่ะ
Before insertion.
พอจะรู้ละ
ชั้นสามชั้นไหนชั้นไหน
5 seconds. Be advised your drone has located a bomb.
อ๋อชั้น นี้ชั้นนี้รู้แล้วละ
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ชั้นสามชั้นสามอรุณีน่าจะเล่น
ถ้ามีตัวฝั่งบุกที่เพิ่มเกราะได้จะเป็นไงวะ
ก็ฟิงก้า
อ๋อ ไม่แบบเหมือนลุกอะ
มีก็โกงเลย
You located a bomb.
กูเล่นตรงไหนได้บ้างเนี่ย
กูฟิลได้ปะตรงนั้นอะ
โอ้ไซส์นี้กูเล่นไม่ได้เลย
มีคนอยู่นะ
นี่
เฮ้ย
Defuser is no longer in your possession.
ตรงไหน
ตรง defuser ตัวเจาะรวมไปแล้ว
อ๋อเฮียละ
The defuser has been secured.
มีขับขันนี่ หว่า
มี
เล่นช้าพี่เราเล่นช้า
มุมนี้มันเห็นแขนปะวะ
เห็น
เห็นใช่ไหม
ลงไปเล่นเลยก็ได้อะไม่ก็ฟิวไปซะ
ไหนฟิวไหม
มันไม่ทันแล้ว ฟิวฝ่าเลนฟอร์สอะ
มุมนี้แม่งมองยากชิบหาย
อืม
เคลียร์แกดเจิตหมดแล้ว
กล้องมีเหลือแค่ตัวเดียว
พ่อไปโค้ชเพื่อนละ
เฮ้ยหมอบอยู่
เพื่อนยิงกูไอ้เหี้ย
เพื่อนยิง มันตกใจไง หัว
โอ้
Friendly, last operator standing.
เห็นละ เป้าแม่งเล็กชิบหายมองยากสุด
อ่ะ
อ๋ออ่ะฮะ
Eliminated.
เลือดหมดเหรอ
เออใช่เลือดผมไม่โดนเอร่ายิงไง
ไม่มีเลือดเหรอ
เอล่า
อ๋อ
อารุณีเกตไม่โดนอะไรยิงเลยเมื่อกี้
ไม่เลือดของ ตัวไอคิวมันเหลือเกือบเต็มเลยนะเว้ย
หรอมันก็คงโดนยิงก่อนสักนัดหนึ่งแล้วมั้งก่อนที่มันจะโดนช็อตตายอ่ะ
เออมันโดนยิงนัดดึงแล้วก็โดนช็อตตาย
เกตมัน25 damage อะ
อืม
ไม่ใช่15หรอ
25หรือ20นี่แหละไอ้เหี้ย
แรงอยู่นะ มันก็เจ็บอยู่นะโดนทีอ่ะ
ขึ้นอยู่กับเกาะด้วยขึ้นอยู่กับเกาะด้วยเกาะหนึ่งอะโดนเต็มๆแน่ๆมันอะ
อ๋อ น้ำเกาะด้วยเหรอ
เมื่อก่อนนับเกาะตอนนี้มันไม่นับแล้วไงมันไม่เป็นเลือดแล้วไงเกาะ น่าจะโดนเต็มๆเลย25 damage สุ่มแล้วกันโอ้โหสุ่ม
อ๋อ
เออวิกิโอ
กด tab กด spacebar เลย
ก็ยังดี เอาอะไรมาวัจีสวยมึงเอาวัจีมาเหอะมึงเอาคิววันมันเลย
Secure the area. Keep the bombs protected.
ทุกคนไว้ใจบอสจีกูแล้วแบน K1 กู
<laughs> มันแปลกปะวะไอ้เหี้ย
อ่า
แต่
ปกติ
ตอนนั้นกูไม่เมาส์กูไม่ดีไงตอนที่กูเล่น K1 ตอนนั้นอะ
อืม
ใครเขาใช้กัน
ตอนนี้ เราใช้กัน K1 กระจอกปืนกระจอก
ใครเขาใช้กันใครเขาใช้กันอ่ะบอสจีเนี่ย
Be advised, has been compromised.
<laughs> มังกรไงเทียบเป็นคนอื่น
กูไง
Be advised, Op 4 has found a bomb.
มันโดน nerf ปืนอะกูไม่ตอนนี้ไม่อยากให้ มันก็ใช้ได้แต่ตอนนี้มันแบบ
โดนมันโดนอะไรวะ
10 seconds to insertion.
เมื่อก่อน drop off มันไม่เยอะขนาดเนี้ย ยิง แค่จากตรงเนี้ย30
Down to 5 seconds.
เมตรอะเหลือแค่ครึ่งเดียว damage อะ
Bomb located by Op 4.
Kona placed. Station deployed. Kona on standby.
ติดระเบิดไม่ครบเลยฮะ
ร่วง
เจ็บนะมีคนเจ็บ ตอนนี้ นั่นแหละตายละ
โอเคสวย
ใครอ้อมออกไปยิงแม่งได้วะ
มันอยู่ไหนอะ
เออมันเจาะตรงไอ้นั่นน่ะตรงที่ขาดมันแก้ไปแล้ว
บอก
แม่ง
ไม่โดนหรอวะ
มีคารีไม่โดนใช่ไหม
ซีโฟไม่โดน
กูอยากเปิดหน้าต่างไปยิงเอ้ยมีโดนมีโดนไง อ๋อแตกแล้ว
โอ้ใครเขายิงกดไว้แบบขนาดนั้นวะเนี่ย
หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้หน้าต่างในไซต์ ต่างห้องจอ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเค สวย
นี่ไงควาย
หน้าต่างนี้อะ
ยิงกดให้
One Op 4
กาลีตาย
สวย
ตายแล้วเหรอ
ตรงไหนเอ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม ข้างหน้าหน้าหน้า กาลีตายแล้วนะเหลือแค่จะเข้าตัวเออจะเอออะไรวะเอ็ดตัวเดียว
โอ๊ย
อัดพี่บอกว่าอย่าออก
รู้ไอ้เหี้ย
มันรออยู่ ไม่ต้องออกเลย save เลยไฮ
ไม่ชอบอ่ะ
อ่าฮะ
โดนยิงไปสามแล้วที ออกไปทำเชี่ยอะไร
หลังหลังหลังคอนเทนเนอร์ ไม่หลังคอนเทนเนอร์หลังไอ้หลังกระสี
โดนระเบิดกูแล้วโดนระเบิดกูโดนระเบิดกู He got my bomb Very low very low
Deployed a defuser. You need to destroy it.
โลจัดเลยโดนระเบิดไป
Defuser located. Disable it. Friendly, last operator standing.
ล้มล้มล้มหายหายกู้เลยกู้เลย
เฮ้ยไม่
โอเค
ไปนั่งนั่งก่อนวะ <laughs> ไปนั่งนั่งก่อนที
กู จะนั่งทำไมกูไม่ toxic โว้ย
ไม่ได้ toxic
Bomb defuser has been disabled.
เป็นการทักทาย
Mission successful.
การทักทายเพื่อนร่วมห้องอ่ะ
<laughs>
ถ้าคนเห็นช็อตคารีกูเมื่อกี้คือแบบคารีแม่งแบบปวดร้อนแล้วอะ
โดน SMG สองยิง
ไม่มันโดนสิบสองยิงไม่ว่ามันยิงใส่กูสี่นัดกูหลบได้หมดเลย
มีได้เดวแหวนเหรออ๋อที่ หรือว่าหน้ากากที่วิจิวใส่เป็นหน้ากากโทบีเหรอ
ใช่โทบีไง
ก็คือโอบิโตะ
คามุย เมื่อกี้คามุยแบบจะวับไปวับมา
เฮีย
ซีโร่บอกไอ้ควยโดนไอ้เพื่อนบอสจีดักยิงตั้งแต่ต้นเกม
อ้าวซีโร่โดนบอลจียิงเหรอ่ะ
ล้ม เออมันล้มแต่กูซ้ำไม่ได้เพื่อนมันอยู่
ตื้อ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 
เป็นกูหัวร้อนนะบอกเลยไอ้เหี้ย
อ๋อกูว่าแล้วทำไมกูยิงมันปืนเดียวตายเลยมันล้มไปแล้วรอบนึงใช่ไหม
เออใช่โดนเต็มอกเลย กูให้เต็มรักเลยเมื่อกี้
ฝั่งนู้นไม่มีการดักหน้าต่างเราก็เลยสเปรย์อัดไปแต่กูไม่โผล่ยิง
ถ้าโดน
<laughs> รอให้มันโผล่มาเอง
ไม่เมื่อกี้กูจะกลับเข้ามาแล้วเว้ยแต่
Secure the area.
ตัวกูแม่งติดประตูเว้ยสัตว์
Keep the bombs protected.
นี่เลยท่านหลอดอัศวิน
มันมีไฟแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเครื่องมิว
กูว่าก็เท่เดียว สวยดี
มันก็เท่แหละรู้สึกมัน
ทำไมวะ
แปลกอ่ะนิดนึงอ่ะ
ก็แปลกกันแหละปกติเป็นแสงสีเขียวใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นแสงสีฟ้า
เรียนไปเรียนมาใหม่
ใช่ใช่ใช่เสามันมีแสงด้วยไง
5 seconds to insert.
อ่ะมิว RGB ไม่ได้เหรอ
<laughs> มิว RGB
Bomb location.
เท่จัดเลยมิว RGB
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
โอ้ยคีย์บอร์ดกูแม่งก็ไม่สมประกอบแล้วกัน
เฮ้ยไม่มีคนเรียนตรงนี้ไอ้เหี้ยละ
ยิงไม่โดนระวังนะ ยิงไม่โดนด้วย
โดนหรือยิงโดนหรือไม่โดน
แก๊ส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 
ตรงกูนี่แหละ
You're about to get scanned. Starting the timer.
สเปรย์มาใหญ่เลย
ทายถ้ามันเข้ามาแล้วมันยิงมึงบอกนะเดี๋ยวกูตุ๋ยหลังให้ กูนั่งเนียนอยู่ในห้องน้ำ
อ่าฮะ
วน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 
ไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บ
ติดยังไงให้คนอื่นเห็น มึงไม่รู้หรอกว่าเขาติดมุมประตูกันไหนฮะ บนหัวบนหัว second floor second floor
Op 4 found a bomb. You must defend it.
อุ้ยอื้อหือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทางข้าง
เข้ามายัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างล่างไอ้สัตว์
มัน ดักอยู่ข้างหน้า
โอ้
One friendly
อืม
อ๋อ
remaining. Enemy drone coming in for a scan.
โอ้โห รอบนี้แพ้เว้ย
Mission failed. All
ยิงกันเก่งยังวะ
เอ้าไอ้ทีมเรามีสี่เหรอ
friendlies were
ว่าละเฮียที่มีสี่
โอ้มันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ไอ้ห่า
โอ้ยโคตรเยอะกว่านี้เลยแจ๋วเลย ทีมมันยิงกันใช้ได้เลยนะ
ฝั่งนู้นมันยิงเก่งอ่ะ
ของมันยิงเก่ง เออของคาเวล่ามาแล้ว โอ้ยตัวเฮียอะไรอยู่เนี่ย
รู้ชนะมาเลยคาเวล่าเนี่ย
ยิงกัน
ไซนี่มิวมิวดีมิวดีกว่า
จริงจะหยิบด็อกมาสู้กันก็ไม่ไหวกับไหวอะ
อืม
อาจารย์กล้าถ้ามีสโคปแบบ ติดซะหน่อยนะมึงเจอกู
เมื่อกี้ก็มองไม่เห็น ไฟฟ้าแม่งบังมองไม่เห็น
เอาจริงว่าถ้าแบบถ้าจันกล้าไอ้ปืน
มัน
DP 27อะมีสโคปแบบไกลๆหน่อยอะ
กูเห็นนะเว้ยนอร์แมน
Protect the bomb.
นอร์แมนมาซูม
มีบาจะโกงเกินนะบึงมันแรงอ่ะ
มาเว้ย
ขอสักคูณ1.5ได้อะ ไม่ก็เปลี่ยนเป็น
แต่ถ้า 1.5มันก็
red dot ก็ได้เว้ย เปลี่ยน
มันบังใช่ปะล่ะ
เออมันบังไซส์มันบังมากเลยบังซ้ายขวาอะมัน ถ้าไม่ให้กูยิงใกล้ๆแล้ว ยิงไม่ใกล้ก็ไม่ได้ไง บัง ผมก็ต้องใช้ดวงในการยิงอ่ะจริงๆว่า
อันนี้ปิดไปเถอะ
ไปเลยไปเลยกูจะไปวางเสร็จ
กูถึงเอาออกไงกูถึงเอา scope ออกมายิงง่ายกว่าอีก
10 seconds to insertion.
หมดเลยสี่คนเนี่ย
Down to 5 seconds.
กันลำบาก
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
อาจจะ site B ใช่ไหมกัน A ก็ได้
อ่
แบ็คเบียดแบ็คเบียด
เบียร์แกะ ก่อนเอาปืนกลมาเหรอ โอเค
อยู่ข้างบนตัวนะมันยิงทะลุเข้ามา
ถ้าปืนคาเวล่าต้องเปลี่ยนเป็น AR9 ของฮอสซี่จะเจ๋วมาก
ไม่ต้องเล่นกันแล้วไอ้เหี้ยจริงปะ
นั่นก็เปลี่ยนเป็น P10 ก็ได้
ขอนี่ก็ได้อะไรอะ เวกเตอร์
โคตรเกรียนเลย
ขอเวกเตอร์
เออเป็น P10 ไม่เวกเตอร์มึงเอ้ย เชี่ยวิทยุใน
You're about to get scanned.
แมปไม่เป็นภาษาเยอรมันด้วย
Starting the timer.
เชี่ยมันบิดชาร์จใส่หน้ากู
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ไอ้ฝั่งกูเยอะฝั่งกูมาสอง
เดี๋ยวกูเอาขึ้นไป
Op 4, last stop standing.
ไม่ต้องแล้วแหละ
อยู่ไหนตัวท้าย
ไม่รู้อ่ะ ฝั่งกู
อยู่
เอาหาใช่ไหม
สวย
สวย
Friendly's victorious. Hostiles.
<laughs> โดนยิงกดไว้ ก็จบกันไปแล้วนะครับก็สำหรับ
สวย
Rainbow Six Siege ในวันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการรับชมนะครับผมก็ถ้าคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยครับก็ถ้าชอบมากก็ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผม HighQuiet ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ